สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องผ้าทอสุโขทัยร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ชื่อร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ วันนี้เรามา โชว์ซิ่นมุกนะคะ ซิ่นมุกเป็นซิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะ เป็นลายกลมๆเป็นผ้าทอมือนะคะ เป็นลายยกมุกกลมๆเหมือนไข่มุกนะคะ เราจะเอามาต่อกับเชิงตีนจกแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของชาวหาดเสี้ยวนะคะ เป็นประมาณนี้ นี่เลยนะคะ ลายลายมุกกลมๆนี่คือของจังหวัดสุโขทัยแน่นอนค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สนใจทักกันมาเลยค่ะ เรามีสองแบบนะคะ จะเป็นดำล้วนนะคะ ดำล้วน ดำล้วน ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่สองผืนนะคะ ทักทาย อ่า มาชมกันได้ที่หน้าเพจ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อัดกาวเรียบร้อย สนใจสอบถามกันมาได้ค่ะ